สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการของผมนะวันนี้ก็ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะ <laughs> ฮาโลวีนใช่ไหมน่าจะฮาโลวีนนะแต่ว่าลงคลิปวันพุธ <laughs> อัดคลิปวันฮาโลวีนผมอัดคลิปวันเสาร์เอ๊ะวันเสาร์ไหมหรือว่าวันอาทิตย์วะเออช่างมัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ครับก็มาอยู่กับรายการของผมอีกแล้วนะกับรายการจัด tierlist อีกแล้วนะคนตั้งชื่อไปเลยเป็นจัด tierlist อีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบพูดคำว่าอีกแล้วนะโอเคก็วันฮาโลวีนครับผมเราจะหาคลิปทำนะมาถึงผมเนี่ยจะหาคลิปทำซึ่งไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะก็ จัด tierlist แหละ จัด <laughs> tierlist แหละ <laughs> คิดเลยไม่ออกก็จัด tierlist อย่างเดียวนะก็วันนี้ก็มาจัด tierlist ต่อกับ tierlist อันที่แล้วนะกับ Devil May Cry 2อ่ะที่จัดอาวุธนะแล้วก็มาคลิปนี้เลยก็ต่อกันเลยกับเป็น Devil May Cry 3 อาวุธนั่นเอง ซึ่งอาวุธนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะเยอะแบบไม่ได้เยอะมากเท่าภาค2เนาะไอ้ภาค2แม่งเยอะเพราะว่าตัวละครมันใช้เยอะไงแต่มันก็งงแงงด้วยแต่ละอาวุธ <laughs> ก็มาภาค3นี่คืออาวุธน่าจะดูดีเลยครับดีไซน์ดูดีเลยถ้าต่อสู้นี่น่าจะดูดีเลยนะผมว่า อีกอย่างเป็นภาคที่ คนหลายๆคนเนี่ยผมว่าคนหลายๆคนน่าจะชอบภาคที่3มากๆนะผม เพราะว่าการต่อสู้กันอะไรนี่คือมันระบบ gameplay นี่สุดยอดนะแต่อาวุธดีไซน์ถือว่าดีมากๆเลยใช่ไหม ผมรู้ใช่หลายคนต้องชอบเพราะผมก็ชอบ <laughs> โอเคมาเราจะมาเริ่มจัดอะไรดีกว่าแบบพูดเยอะนะปวดคอนะเข้าใจไหม <laughs> พูดเยอะนะปวดคอนะมาเรามาเริ่มจากชิ้นแรกนะกับ อาวุธชิ้นแรกของ Devil May Cry ภาคที่3นะก็คือRebellion นะ Rebellion นี่อาวุธแรกของดันเต้เลยคือภาค2ก็มีนะแต่ภาค2ดีไซน์มันดูแบบ น่าจะเป็นเพราะว่ากราฟิกของ ยุคนั้นน่าจะกระจอกกระจอกใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็Rebellion ของภาคที่3เนี่ย ดีไซน์ผมค่อนข้างที่จะชอบนะชอบ แล้วก็ ดีไซน์อ่ะชอบให้ B เนาะ tier B ไปแล้วก็ ความชอบในการใช้เนี่ยผมใช้ ชอบใช้มาก tier A ไปชอบใช้มาก ประมาณนี้นะผมRebellion เนี่ยคือมันเป็นดาบอย่างที่บอกคือมันเป็นดาบที่สปาร์ดาเป็นคนให้นะเป็นพ่อของดันเต้เป็นคนให้เป็น ดาบที่เวลามันจะมีฉากนึงที่เวอร์จิลมันเอา Rebellion แทนแล้วดาบเนี่ยมันเหมือนตื่นนะมันเป็นดาบที่เอาไว้ปลุกพลังของดันเต้แล้วมั้งประมาณนั้นเนาะ แล้วก็แบบเวลาใช้นี่คือแบบโอ้มันดุดันดีนะมันตีแรงดี ค่อยชอบนะตีมอนสามทีตายไอ้ที่มันเป็นยมทูตอ่ะไอ้ลูกกระจอกกี้กี้อ่ะ3 ทีตาย ใช้ตั้งแต่ mission แรกจนถึง mission สุดท้ายเลยก็ว่าได้นะผมว่าDevil May Cry ภาคที่2เนี่ยไม่ใช่2 3 2อะไรวะภาคที่3เนี่ย คือเวลาเปลี่ยนอาวุธมันจะเปลี่ยนได้แค่2ครั้งไงใช่ไหมแล้วมันมีอันไหนหนึ่งที่มันสามารถเปลี่ยนได้หลายหลายหลายอันวะอันน่าจะเป็นอีก mod มั้งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมเล่นในพีมันเปลี่ยนได้แค่2อาวุธซึ่งผมก็ส่วนมากก็จะใช้ Rebellion เนี่ยเป็นอันแรกเสมอเพราะว่ามัน damage มันแรงดีนะผม แล้วก็มันแบบยังไงในที่ว่ามันแรงมันดุดันดี จะพูดอะไรต่อวะแล้ว combo มันก็เยอะ ก็อย่างว่าแต่ดาบชิ้นแรกเนาะ อะไรมากมายวะมันก็คือรีเบลเลียน นะต่อไปเป็นดีกว่ามา ต่อไปเป็น เซอร์เบรัสนะผม เซอร์เบรัสเหรอเลื่อนมานี่แล้วกัน <laughs> มันอยู่นี่แหละเซอร์เบรัสอยู่นี่เลยผมชอบเซอร์เบรัสมากๆนะด้วยดีไซน์แล้วก็ รูปแบบการใช้นี่คือทั้งชอบทั้งอะไรคือมึงเอา SS ไปเลยประมาณนี้มันอยู่นี่เอา SS ไปเลยครับเซอร์เบรัสนะ เซอร์เบรัสนี่เราจะได้จากการที่เราสู้กับบอสเซอร์เบรัสใช่ไหมแล้วมันก็จะให้มันจะ แตกตัวแตกนะตั้งแต่พี่มันพูดหาอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันก็ตัวแตกแล้วเราก็จะได้เซอร์เบรัสมาแล้วเราควงเล่นไปทีนึง <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้เป็นอาวุธที่สุดยอดมากนะผม แน่นอนว่ามันเป็นอาวุธที่โคตรสุดยอด ทั้งการใช้บวกกับSword Master อะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบเยี่ยมมากดีไซน์ก็ถือว่าดีมันเป็นกระบองที่แบบ มันไม่ใช่กระบองที่มันเป็นกระบองสามท่อนเหมือนบูทลีอ่ะมันเป็นกระบองที่มัน มีจุดศูนย์กลางแล้วก็มีสามอันแบบแฉกๆอ่ะเข้าใจไหม อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะกระบองแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นใน Devil May Cry ภาคที่3นี่แหละ มันเป็นอะไรที่โอ้ยแปลกตาแต่มันก็เท่ดีนะ ส่วนดีไซน์ไม่ใช่ดีไซน์ไอ้รูปแบบการต่อสู้เนี่ยคือโคตรชอบเลยไอ้ชาติที่มันแบบกดอะไรนะกด R1 ใช่ไหมกด R1 ค้างแล้วก็กดพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็กดสามเหลี่ยมอ่ะที่มันหมุนเร็วๆอ่ะอันนั้นโคตรชอบเลยแบบจ้า อันนั้นชอบมากเลยใช้ประจำเลยท่านั้นอ่ะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยในภาคที่3นะแบบเซอร์เบรัสแน่นอนว่าผมว่าทุกคนต้องใช้อาวุธนี้เป็นหลักแน่ๆนะผมว่าทุกคนเลยนะผม มา อาวุธอันที่3ดีกว่านะผมอาวุธที่3เป็นคือ Axe and Ruda อ่านถูกไหมไม่รู้นะ ก็ดีไซน์ผมให้เท่าๆกับอันนี้แล้วกันเท่าๆกับไอ้ Rebellion แต่ว่าผมให้ อันนี้กัน ความชอบคือ tier B แล้วกัน เพราะว่ามันก็ชอบใช้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ชอบใช้บ่อยนะเพราะว่า ถ้าตีมันช้าครับผมไอ้ Axe and Ruda มันช้า Axe and Ruda เราจะได้มาจากการที่เราสู้กับไอพี่น้องสองคนที่ชื่อว่า Axe and Ruda นั่นแหละ แล้วมันก็จะให้ดาบของเราใช่ไหม พอให้ดาบกับเราซุปเอเจนต์ดันเต้มันบอกว่าถ้าจะอยู่กับกูคือพวกมึงต้องหุบปากนะต้องเงียบห้ามพูดห้ามพูดประมาณ <laughs> ห้ามพูดแล้วโค้งเล่นไปทีนึงเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ดีไซน์ก็ประมาณนี้ดีไซน์ผมก็ชอบแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าหนึ่งเลยมันช้ามันกว่าจะฟันได้ทีละครั้งทีละครั้งอ่ะมันเป็นอาวุธคู่มันเป็นดาบคู่ แต่ว่าให้ดีไซน์เท่ากันแหละเพราะว่าแม่งอันเดียวกันแหละแต่มันแค่เปลี่ยนสี <laughs> เป็นลมกับไฟนะก็ทำไมถึงเป็นลมกับไฟคือ เราจุดไฟแล้วก็เสริมด้วยลมไง มันก็จะเกิดเป็นไฟแรงใช่ไหมใช่ไหมเป็นอย่างนั้นแหละตอนแรกที่ผมคิดอะตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นน้ำแข็งกับไอ้ไฟมันไม่ใช่มันเป็นลมกับไฟน้ำแข็งกับไฟบ้าเลยวะ ไอ้ตอนแรกที่เล่นนะคิดว่าเป็นลมกับไฟไอ้คิดว่าเป็นน้ำแข็งกับไฟไงแต่ไม่ใช่มันเป็นลมกับไฟ รูปแบบการต่อสู้ก็ชอบใช้แหละ แต่มันก็อย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็ชอบใช้แหละเพราะแบบปานกลางอ่ะปานกลางแบบ ปานกลางอ่ะ <laughs> ปานกลางมันก็ออกมาใช้บ่อยแต่ก็ออกมาใช้อยู่นะประมาณนี้นะก็กับไอ้แอรูด้า ก็จะประมาณนี้นะผม ต่อไปเป็นกีตาร์เนวานดีไซน์ไปอยู่นี่เลยโคตรชอบ โคตรชอบกีตาร์เลย ไอ้เหี้ยกีตาร์เป็นอาวุธเนี่ย <laughs> บ้าหรือเปล่าแล้วก็ ความชอบใช้คืออยู่กับแอคแอรูด้านะก็ไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ครับผมหมายถึงไม่ค่อยชอบใช้คือชอบใช้อยู่แต่ว่าใช้ไม่เยอะนะ ก็ให้ B ไปเนาะ B เท่ากับแอคแอรูด้าแหละ ก็คืออย่างที่บอกคือท่าตีของแอรูด้ามันช้าใช่ไหมอันนี้ก็แบบมันไม่ได้ช้าแต่มันแบบ ถ้าสมมติคนที่มันเล่นแบบเกมแบบปกติที่มันกดแต่สามเหลี่ยมตีๆอย่างเดียวน่ะคืออาวุธเนี้ยผมว่าคนมันไม่ใช้แน่ๆผมบอกแค่นี้แหละคือมันเป็นอาวุธที่เอาไว้ต่อ combo ไงเข้าใจไหม คือตีธรรมดามันเป็นการดีดกีตาร์ธรรมดาไงคือมันเอาไว้แบบเล่น combo ซึ่งเล่น combo คือมันดีมาก ถ้ามันดีมันมีท่าแบบดีดกีตาร์รัวๆดีดกีตาร์แบบระเบิดดีดกีตาร์แบบกดค้างเพื่อยิง ผีเสื้อไม่ใช่ผีเสื้อไอ้ค้างคาวผีเสื้อว่าเลย <laughs> ยิงค้างคาวออกไปหลายตัวอะไรประมาณนี้คือมันเอาไว้เล่นกับ combo ไง แต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นไง <laughs> ถามว่าก็ชอบใช้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นอ่ะมันต้องฝึกมันต้องฝึกบ้างนะต้องฝึกแล้วก็สลับกับอาวุธอื่นอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เนวานเราจะได้จากที่เราจะได้แหละเราจะได้จากการฆ่าเนวานตายไม่ได้ตายเนวานจะ กลายเป็นกีตาร์ให้เราดีดนะ ใช่เพราะว่าเราไปสู้กับเนวานมาแล้วเนวานก็ให้แปลงร่างเป็นกีตาร์แล้วเราก็โชว์ความล็อกไปทีนึง <laughs> โชว์อีกเร็ว <laughs> โชว์ความล็อก <laughs> ก็จะประมาณนี้กับเนวานนะ อันต่อไปเป็น Beowulf โอ้โห Beowulf Beowulf เนี่ยดีไซน์ผมชอบมากครับผมชอบมากๆเลยดีไซน์มันดีมาก รูปแบบการต่อสู้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะให้อันนี้เลยนะ ให้ tier S ตามจริงอ่ะผมจะไม่ให้ tier S หรอกแต่ว่า เพราะว่าอาวุธเนี้ยมันมีคนใช้2คนด้วยในเกมนะมันมีคนใช้ถึง2คนคือดันเต้กับเวอร์จิลเลย2คนซึ่งถ้าดันเต้ใช้แต่ผมว่าผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันตีช้า ค่อนข้างช้ากว่าเวอร์จิลเพราะว่าเวอร์จิลมันค่อนข้างจะตีเร็วกว่าแล้วก็เวลากระโดดถีบอะค่อนข้างจะเร็วกว่าเวอร์ค่อนข้างจะเร็วกว่าดันเต้นะ ไม่รู้หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้แต่ว่าผมชอบสไตล์ของ ไอเวอร์จิลมากกว่านะ ของดันเต้นี่ไม่ค่อยชอบแต่ว่าก็จะว่ามันให้จัดเอ้ยโทรศัพท์หล่น <laughs> แป๊บนึง ก็จะว่าแต่ผมจัด tier อาวุธเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ SS เลยเพราะว่าเวอร์จิลใช้มันดี ดันเต้ใช้ก็ดีแหละนะแต่ว่ามันช้าไงไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบดันเต้มันจะมีแบบกดค้างต่อยด้วยแต่เวอร์จิลจะไม่มีเวอร์จิลจะไม่มีในภาค4ภาค5ใช่ไหมไอ้กดค้างแล้วต่อยอ่ะแบบชาร์จต่อย เดี๋ยวดันเต้จะมีภาคนี้ ต่อค้างแล้วต่อยแต่ว่า เวอร์จิลจะยัง ไม่มีชาร์จต่อยมีต่อยแบบธรรมดาอยู่นะหมุนควงตีนต่อยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยตียกขึ้นประมาณเนี้ยถ้ามันน้อยๆเพราะภาค3มันยังน้อยอยู่แต่ว่าก็มันก็ถือว่าดีนะชอบมากนะแบบชอบใช้เลยแหละ <laughs> ตอนเล่นเวอร์จิลคือชอบใช้เลยแหละนะ ก็อาวุธชิ้นเนี้ยเราจะได้มาจากการที่ เวอร์จิลนะเวอร์จิลเป็นคนฆ่าเบียร์วูฟตายนะไม่ใช่ดันเต้นะดันเต้แม่งสู้แทบเป็นแทบตายกูทำให้มันตาบอดเวอร์จิลมึงแบบเชี่ยอะไรเนี่ยกระโดดปันชึบตาย มึ <laughs> งตายโคตรง่ายเลย แม่งตายโคตรง่ายแล้วได้อาวุธมาใช้นะแล้วก็ เวอร์จิลมันก็ทดลองอาวุธไปทีหนึ่ง <laughs> ค่อนข้างชอบนะกับอาวุธนี้นะผมเบียร์วูฟนั่นเอง ต่อมาเป็น มีอาวุธปืนละมาเป็นอาวุธปืน อีโบนี่กับไอโบรี่มึงไปอยู่นู่นเลยอีโบนี่กับไอโบรี่ ประมาณนี้แอมอยู่นี่เลย อีโบนี่กับไอโบรี่อย่างที่บอกผมชอบอยู่แล้วนั่นดีไซน์ผมชอบแล้วส่วนพอมาเป็นภาค3เนี่ยคือโอ้โหโคตรชอบใช้เลยบอกให้ตรงๆโคตรชอบใช้ไม่มีอาวุธปืนที่ไหนที่ชอบใช้ขนาดนี้มาอยู่แล้วนะกับอีโบนี่กับไอโบรี่นั่นได้ใช้มาแต่ภาค1เลยจนถึงภาค5เลยครับผมไอ้เหี้ยปืนเวทมนต์ยิงก็ไม่หมดสักที <laughs> ปืนหาเลยยิงก็ไม่หมดสักที <laughs> ปืนแม่งกระบอกยาวด้วยโกบอกโคตรยาว โอเคมาอันต่อไปดีกว่า อันต่อไปเป็น shotgun ดีไซน์ผมชอบมาก อย่างที่บอกดีไซน์ผมชอบมากส่วนชอบใช้ไหมก็ชอบใช้มากเหมือนกันนะผมกับภาค3ผมชอบใช้แบบสลับกันกับอีโบนี่กับไอโบรี่เข้าใจไหมคือยิงกดยิงยิงไอ ยิงอีโบนี่กับไอโบรี่ค้างอ่ะแล้วก็ยิงลูกซองตัดไปยิงอีโบนี่กับค้างยิงลูกซองตัดไปสลับยิงสลับยิงสลับยิงไอ้โคตรชอบเลย แล้วลูกซองเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วเพราะว่ายิงแล้วแม่งมอนกระเด็นเลย มอนกระเด็นนะโคตรชอบแล้วก็ใช้กับซอสเอ้ยไม่ใช่ Swordmaster ไอ้ Gunslinger ไอ้ท่าควงน่ะยิ่งชอบเลยไอ้โป่งโป่งโป่งเลย <laughs> มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากแล้วก็ไอ้เป็นท่าอะไรวะที่เราพุ่งไปข้างหน้าไอ้ Stinger อะที่ใช้ลูกซองไปด้วย ภาค3มีไหมวะ ไม่รู้วะจำไม่ได้ ภาค3น่าจะยังไม่มีมั้งใช่ไหมยังไม่มีมีในภาค4เนาะ แต่ว่าช่างมันเราให้แบบนี้ไปแล้วเราให้ tier AA ไปแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไรแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับผมครับ shotgun นะ ต่อไปเป็น อาร์เทมิส อาร์เทมิส ดีไซน์ค่อนข้างปานกลางนะผมนะถามว่าชอบใช้ไหมก็ชอบใช้น้อย ไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะอาร์เทมิสก็อยู่ตรงประมาณนี้แหละกันนะ อาร์เทมิสเนี่ยเราจะได้จาก mission ที่6ไหม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น mission 6ที่เราจะต้องเข้าไปในอุโมงค์3อันอ่ะแล้วก็ต้องเล่นให้มันครบ3อันใช่ไหม ซึ่งอีกอันนึงอ่ะมันจะเล่นยากตรงที่ว่าเราต้องเข้าประตูให้มันถูกทางใช่ไหมกว่าจะได้อีกอันนึงมา ซึ่งถ้าเราได้2อันเนี่ยก็ถือว่าเราผ่านไปได้ใช่ไหมเราจะได้ มันจะยิงมันจะเป็นเหมือนอะไรว่าเหมือนไอ้ เสาอ่ะแล้วยิงกำแพงออกอ่ะเพื่อให้เราผ่านประตูไปได้ใช่ไหมถ้าเราใช้อันนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือน ชาร์จมั้งไม่รู้แต่อันที่สองพอใส่อันที่สองน่ะคือมันจะเป็นการแบบว่าชาร์จยิงประตูไปแล้วคือเราสามารถไปได้ใช่ไหมแต่มันจะมีให้ใส่อีกอันนึงเพื่อที่เราจะเอาอาวุธปืนของมันมาใช้ใช่ไหม เราต้องเล่นอันนั้นครบ3อันถึงจะเอาอาวุธมาใช้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใส่แค่2อันเนี่ยแล้วเราไปได้ใช่ไหมแต่เราจะไม่ได้ปืนใช่ไหมถ้าถามว่าเราจะกลับมาเอาปืนได้ไหมคือมันจะมี mission ไหนไม่รู้ที่ไอตอนที่หอคอยมันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ เราสามารถกลับมารับไออันนี้ได้นะไออาร์ทิมิสได้เพราะมันจะหล่นแล้วเราจะสามารถเก็บมันมาใช้ได้นะผม แบบอยู่ใน mission ไหนไม่รู้ข้างหน้าแหละแต่ถ้าใครอยากได้เร็วๆก็เอาไปเล่นอันนั้น3อันอ่ะที่เข้าอุโมงค์3อันอ่ะเล่นให้มันผ่านอัดอีกอันหนึ่งอ่ะไอที่มันเข้าประตูแล้วก็ ห้ามให้มันแบบเจอมอนเนี่ยนั่นแหละเราจะได้อาวุธนี้ขึ้นมานะประมาณนี้นะผมแต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบใช้อ่ะอย่างที่ว่ามันคล้ายๆกับ Nightmare ภาคหนึ่งอ่ะ คล้ายๆกับ Nightmare Beta ภาคหนึ่งเลยที่แบบว่าชาร์จแล้วยิงแต่ว่าอาทิตย์จะดีหน่อยคือมึงไม่ต้องแบบเสียหลอด Devil Trigger เหมือนภาคหนึ่งไงคือมันยิงได้ง่ายมันเอาไว้สลับ combo มากกว่านะผมว่าเอาไว้สลับต่อ combo มันยิงแบบกระจายยิงแบบอะไรประมาณเนี้ยยิงแบบฝนดาวตกก็มีนะแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่วะก็ถือว่าใช้น้อยไปดีไซน์ก็ปานกลางประมาณนี้นะกับ อาร์เตมิสอ่านชื่อถูกไหมก็ไม่รู้นะ โอเค มาอันต่อไปคือไอ้ sniper ดีไซน์ผมเฉยๆว่ะ มันก็ปืนอ่ะมันก็ดูเป็นปืนดีเหมือน Barrett เนาะ แต่ว่าชอบใช้มาก <laughs> ชอบใช้มากเลย เอาไว้สลับผมส่วนมากผมเอาไว้สลับกับไอ้อีเวอรี่กับแอเวอรี่อย่างที่บอกคือตอนที่ผมกดอีเวอรี่ยิงรัวๆไงแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้ปืนเนี่ยแล้วก็กดเป็นเอเวอรี่ยิงปืนเนี่ยแบบยิงจะโป่งยิงจะโป่งยิงจะโป่งโคตรชอบเลย <laughs> แล้วบวกกับ Gunslinger ที่แบบว่ามันยิงแล้วมันแบบเด้งอ่ะกระสุนเด้งอ่ะอันนั้นยิ่งชอบไปใหญ่เลยเว้ย <laughs> กระสุนเด้งกระบอกไม่บักใหญ่นะเว้ยกระบอกใหญ่มาก แต่ว่าดีไซน์ผมเฉยๆจริงผมไม่ชอบผมเฉยๆอ่ะไอ้กับกระบอกเนี่ยเป็นปืนที่เฉยๆนะ แต่ว่าชอบใช้มากเลย <laughs> กระสุนแม่งหนักดีโคตรหนักอ่ะ ยิงแบบไอ้เหี้ยทียิงทีมีจุกอะประมาณนี้ แต่มันยิงช้าอย่างว่ามันยิงช้าผมก็เอาไปต่อกับ combo กับอีบูนี่กับเบลลี่กับต่อกับอาวุธอื่นประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละกับอันนี้กับปูนี้มันจะได้จาก mission ที่เราจะไปสู้กับเนวานแบบใช่ไหม ที่อยู่ตรงน้ำตกอ่ะนี่แหละที่เราขึ้นไปเอา มันจะวางอยู่ซึ่ง ใครแม่งเอาไปวางไว้วะ <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้กับปืน sniper มันเป็น sniper ใช่ไหมนะก็นะ sniper แหละ <laughs> sniper เลย คาริน่าแอน อาวุธ ของเลดี้นะตอนแรกชื่อเมรี่แต่ว่า ไปมาคือไม่ใช่ชื่อเมรี่แล้วกูใช้ชื่อเลดี้แล้วกันประมาณนี้ดันเต้กูเรียกเลดี้กูใช้ชื่อเลดี้ประมาณนี้นะ ก็ดีไซน์ผมให้ เฉยๆเท่ากับ ไอ้ปืน sniper แหละ แล้วก็ถามว่าใช้ไหมก็ใช้น้อยนะไม่แถมประมาณนี้ประมาณนี้ ใช้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยนะแต่ใช้น้อยนะ tier D ใช่ไหม tier D ไม่ค่อยจะพูด tier แต่ชอบพูดว่าใช้น้อยไม่ใช้น้อย ก็อยู่ประมาณนี้ผมใช้น้อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้เลยมันช้ามาก ผมไม่ก็แบบ ยังไงล่ะคือมันยิงกับบึ้มมันก็ถือว่าแรงอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยชอบใช้อ่ะก็จะมันก็ใช้น้อยนั่นแหละแต่ส่วนมากจะใช้ตอนที่สู้กับไอ้อาคัมไอ้ตอนที่มันเรียกไอ้ปลาไหลไอ้ปลาหลอดอ่ะเพราะว่าไอ้ปืนนี่มันค่อนข้างมีประโยชน์เพราะว่ายิงปลาไหลตายไป แบบตายไปทุกตัวประมาณเนี้ยเอาว่ายิงตอนที่มันมีมาเยอะก็ได้แบบให้มันกระจายกันหมดอ่ะก็ถือว่าดีนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เอาจริง <laughs> ไม่ใช้ใช้น้อยประมาณเนี้ย ปืนนี้จะได้มาจากตอนที่เราสู้กับเรดี้นะครับผมนะตอนที่เราสู้กับเรดี้ซึ่งการต่อสู้กับเรดี้คือค่อนข้างที่จะกวนตีนมากเลย <laughs> แล้วเราก็ชนะเรดี้แล้วเรดี้ก็เอาปืนนี้ให้เรานะครับผมเอาปืนนี้ให้เราตอนสุดท้ายเราก็เข้าคืนประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละกับ ปืนคาเรนาแอน เป็นปืนของแม่เรดี้ให้มั้งใช่ไหมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็มาอันต่อไป เป็นอาวุธของเวอร์จิลนะเวอร์จิลแล้วยามาโตะมาอยู่นู่นเลย <laughs> แม่งกองอยู่นี่กันหมดเลยอะไรวะเนี่ย มันจะมองเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย ยามาโตะเอาไป SS เลยกูโคตรชอบมันแล้วก็โคตรชอบใช้มากๆเลยครับ ยามาโตะเนี่ยจะใช้เฉพาะเวอร์จิลอย่างเดียวนะตอนนี้เราเล่นเป็นเวอร์จิลอย่างเดียวนะ คือแบบ มันประมาณนี้แหละเป็นดาบที่สปาร์ด้าเป็นคนให้มานะครับผมเป็นดาบที่ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในภาค5แล้วกันไอ้ดาบที่มันสามารถแยกมนุษย์ออกจากนี้ได้นะแต่ว่ามาพูดถึงดีไซน์คือดีไซน์โคตรชอบเลย กูชอบอยู่แล้วเนี่ย ถ้าใครดูคลิปผมตอนไป งาน Thailand Game Show นี่กูก็ cos เวอร์จิลไปนะ <laughs> แต่ซื้อยามาโตะมาด้วยเอาไปไงล่ะไอ้เหี้ย ใครยังไม่ดูไปดูได้คลิปอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> Thailand Game Show แต่ก็ไม่ได้ค่อยโชว์ดาบเราก็แค่ถ่ายบรรยากาศไปดูเฉยๆนะผมโอเคมาเข้าเรื่องดีกว่าอุ้ยจัด tierlist อยู่อะไรวะเนี่ย ก็ยามาโตะค่อนข้างชอบแล้วก็ชอบใช้เพราะมันทั้งเร็วแล้วก็ฟันแบบ แบบซามูไรแบบยังไงล่ะพูดให้พูดยังไงดีวะซามูไรแบบยังไงล่ะก็อย่างนั้นแหละ <laughs> อย่างที่ แบบนี้แหละกูชอบเวอร์จิลอยู่แล้วกูก็ชอบอาวุธมันอยู่แล้วใช่ไหมก็ประมาณนี้แหละ <laughs> เวอร์จิล <laughs> อยู่นี่ไปไม่ต้องอะไรมากกูชอบอยู่แล้วนะไอ้ดาบยามาโตะนะยังไงก็ชอบอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากมาย ก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็น Summon Sword นะ Summon Sword ดีไซน์เนี่ย ผมจะบอกให้ว่าดีไซน์เนี่ยมันคล้ายๆกับไอ้ Frost Edge เลยแต่ว่ามันเหมือนมันเรืองแสงอ่ะเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ถามว่าดีไซน์มันก็เฉยๆอ่ะ มันคือดาบเรืองแสงธรรมดา ถามว่าชอบใช้มันก็ชอบใช้ครับผมชอบใช้อยู่นะประมาณนี้ไป ชอบใช้เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่คือมันไม่เหมือนอาวุธปืนของดันเต้นะถ้าเป็นดันเต้ที่กดสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นการยิงอาวุธปืนสลับกับ อาวุธดาบใช่ไหมแต่ว่าของเวอร์จิลนี่สามารถกดสลับกดซ้ำกันได้นะคือเรากดฟันแล้วเรากด Summon Sword ได้นะ มันเป็นการฟันแล้วกดการยิงไปพร้อมกันอ่ะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบดีนะ มันเป็นแบบคนละสไตล์กับดันเต้ไงใช่ไหมดันเต้มันแบบทั้งยิงแล้วก็ฟันมันคนละส่วนใช่ไหมแต่อันนี้คือมันสามารถทำได้พร้อมกัน2อัน ผมก็ชอบใช้นะเวลาใช้ยามาโตะฟันแล้วก็ใช้ Summon Sword ยิงไปด้วยกด R1 เล็งแล้วก็ฟันฟันฟันแต่มันจะกดยากหน่อยเพราะกูจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการกดสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม แล้วก็ใช้นิ้วกลางในการกด R เพื่อเล็ง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เล็งอ่ะ Summon Sword จะยิงไปตามจุดที่เวอร์จิลมันมองไปข้างหน้าเว้ย นะมันต้องเล็งด้วยแต่บางครั้งกดเดินไปข้างหน้าแม่ง แล้วบิสแลดไปเลย <laughs> แล้วบิสแลดไปชุ่งชิงชุ่งช่างไปเลย แล้วก็แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเรากดค้างเรากดใช้ท่าของมันเนี่ยมันจะกินหลอด Devil Trigger ใช่มันจะกินหลอด Devil Trigger นะไอตอนที่เรากดค้างแล้วมันจะกลายเป็นแบบเหมือนเป็นวงดาบมาวงรอบตัวหรือไม่ก็ใช้ท่าอื่นอย่างเงี้ย มันจะกินหลอด Devil Trigger เราซึ่งผมไม่ค่อยชอบใช้ผมชอบใช้ยิงธรรมดามากกว่าเพราะว่าหลอด Devil Trigger ผมเอาไปใช้แบบ Devil Trigger อ่ะก็ Devil Trigger อะไรก็แปลงร่างแล้วสู้ไงชอบแบบนั้นมากกว่า <laughs> ประมาณนี้ก็ผมกับSummon Sword อาวุธของเวอร์จิลนะผม ต่อมาเลย Frost Edge ภาคนี้กลับมาใช้ Frost Edge อีกแล้วนะ Frost Edge ไอจะบอกให้ Frost Edge อ่ะผมจะบอกให้ Frost Edge มีคนใช้ถึง2คนนะคือดันเต้กับเวอร์จิล ดันเต้เนี่ยจะใช้เป็นแบบอะไรนะ ใช้เป็นแบบใช้ skin เนี่ยเป็น skin ของ Devil May Cry ภาคหนึ่งซึ่งพอเราใส่ skin Devil May Cry หนึ่งคือ ดันเต้จะถืออาวุธนี้แต่ว่าสไตล์เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของ Rebellion นะเพราะงั้นเราจะไม่นับเพราะว่ามันคือสไตล์ของ Rebellion นะเราจะไม่นับสไตล์ของเวอร์จิลแทนนะกันทั้งนั้นเวอร์จิลเนี่ยจะใช้คู่กับยามาโตะนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ชอบใช้มากนะแต่ดีไซน์ปานกลางประมาณนี้นะผม ชอบใช้มากแต่ดีไซน์ปานกลางนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าถือว่าดีนะผมก็ชอบใช้Frost Edge เลยของเวอร์จิลนะ เพราะว่ามันถึงท่าฟันมันจะดูธรรมดาเท่ากับRebellion นะผมมันก็เท่ากันนี่หว่า ก็ให้ชอบใช้มากเท่ากันเลยนี่หว่า <laughs> แต่ว่าดีไซน์ปานกลางว่ามันอย่างที่บอกคือมันเป็นดาบธรรมดาดาบทั่วไปอย่างที่ผมเคยพูดไปใน Devil May Cry ภาคหนึ่งเนาะมันเป็นดาบธรรมดามันไม่มีอะไรมากมายประมาณนี้นะผมนะสไตล์ก็ถือว่าดีนะผมถือว่าไม่ได้แย่มากนะมันก็เท่าคล้ายๆกับ Rebellion แหละไอ้ท่ากระโดดฟันท่าจำท่าอะไรมันก็ท่าเดียวกันนั่นแหละ <laughs> โยนดุงโยนดาบมันก็ท่าเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ก็จะประมาณนี้กับ Frost Edge นะเคยพูดไปแล้วในตั้งแต่ภาคหนึ่งเนาะแต่ภาคหนึ่งมันงองแงงไงถ้าฟันมันโง่ๆอ่ะ ถ้าฟันมันอุแบบธรรมดาเกินไปนะ ก็มาอันสุดท้ายครับผม อันสุดท้ายคือ Angelo Sword จริงผมไม่รู้มันเรียกว่า Angelo Sword ไหมนะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรมันไม่ได้บอกชื่อ มันเป็นอาวุธ แบบยังไงเดี๋ยวให้นี่ก่อนให้ เชียร์ก่อนนะ ดีไซน์เหรอดีไซน์ผมเฉยๆว่ะ ดีไซน์ผมเฉยๆมาก ถามว่าชอบใช้ไหมใช้น้อย ใช้น้อยมากเลย ใช้น้อยมากนี่ประมาณนี้เลยกันก็ถามว่าใช้น้อยยังไงเพราะว่าไอ้อาวุธเนี้ยคือมันจะใช้ได้เฉพาะตอนที่เราเล่นเวอร์จิลที่เป็น skin เป็น skin เหมือนชุดสปาด้าใช่ไหมชุดม่วงๆอ่ะแล้วพอเราแปลงเป็น Devil Trigger อ่ะ สไตล์การฟันของดาบมันจะเปลี่ยนไปมันจะกลายเป็นดาบไอตัวนี้แทนด้วยดาบ Angelo Sword มันจะกลายเป็นซึ่งมันเป็นท่าฟันของDevil May Cry ภาคที่หนึ่งเลยมั้งเนี่ย เป็นฟันแบบฟันข้างฟันข้างแล้วก็ฟันหมุนๆน่ะประมาณนั้นเป็นท่าฟันของภาคหนึ่งซึ่งอาวุธเนี้ยจะใช้เฉพาะตอนเราเป็นเพียงเป็น Devil Trigger ของนีโรแองเจโลเท่านั้นใช่ไหม แต่มันเป็นอาวุธไงก็เลยเอามาจัดเข้าใจไหม ถามว่าใช้น้อยใช้น้อยเพราะว่าหนึ่งเลยคือ ผมไม่ค่อยเล่น skin นั้นแล้วก็ไม่ค่อยได้แปลงร่างเป็น Devil Trigger skin นั้นเพราะว่ามันค่อนข้างอืดอะถึงมันจะดูแรงก็เหอะ <laughs> มันค่อนข้างอืดนะดีไซน์ก็เฉยๆอะประมาณนั้นมันเป็นดาบใหญ่ๆที่มีสีน้ำเงินเคลือบๆแต่ว่าในเกมมันยังไม่เคลือบไงมันจะเคลือบตอนที่เราฟัน ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมนะแต่ไอ้จุ่มข้างบนนี่มัน <laughs> แม่งกองโคตรมั่วเลย <laughs> เดี๋ยวเอามาแยกสักหน่อยแล้วกันนะให้มันเห็นให้มันเห็นเอาจะขยายใหญ่ทำไมวะเนี่ย ให้มันเห็นมันจะขยายใหญ่อีกบ้า ให้มันเห็นให้มันเห็นขยายเล็กอีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคนี่ประมาณนี้นะสี่อาวุธนะที่เป็น SS นะผมสี่อาวุธมีเบียร์วูฟเซเบรัสแล้วก็ อิบริอาวารีแล้วก็ยามาโตะสี่อันนะที่อยู่ SS นะส่วนที่เหลือก็ตามนี้ก็ตามที่เห็นเลยครับผมมีซ้ำกันอยู่อย่างเดียวคือ คาริน่าแอนกับแองเจโลซอสประมาณนี้ครับผม ที่เหลือก็โอ้ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะกับภาค3ก็จริงๆมันก็ดูดีเกือบทุกอันเลยนะกับ Devil May Cry ภาคที่3มันไม่เหมือนกับภาค2อ่ะที่แบบว่ามันมีแค่สไตล์เดียวแล้วก็มันยิงอย่างเดียวไงคืออาวุธประชิดอะมันไม่ค่อยได้ใช้ไง เข้าใจไหม ถามว่าภาค2นี่เอาจริงๆตรงๆผมว่าสนุกไหมมันก็มีความสนุกของมันแหละแต่ว่ามันจะดูง่อยมากที่สุดในบรรดา Devil May Cry นั่นเองนะผมส่วนภาค3นี่คือชอบถือว่าชอบเลยนะผมแต่ว่าผมไม่ชอบภาค5ภาค5มากสุดนะแต่ว่าเดี๋ยวภาค5ค่อยว่ากันนะผมว่ายังไม่ถึงเราเพิ่งถึงภาค3นะเราเพิ่งถึงภาค3ก่อนภาค3นี่ถือว่าเยี่ยมแต่ละอาวุธคือเยี่ยมตัวละครที่เล่นมี2ตัวคือถือว่าสุดยอดถือว่าดีสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะมันมีการแยกกันอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับผมก็ ประมาณนี้ครับ <laughs> ประมาณนี้วันนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะผมก็พูดตามที่ผมอยากจะพูดไปที่แรก เป็นคนชอบติดขำแล้วก็ชอบพูดมั่วๆไปด้วยนะก็โอเควันนี้ก็จัดตามที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้วผมกับ tierlist Devil May Cry อาวุธภาคที่3นั่นเองอันนี้เป็นการจัดส่วนตัวของผมนะแบบ จะจัดแบบตามสไตล์ของผมเองนะผมนะใครชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะคุณชอบแบบไหนก็คุณก็ไปจัดเอาเองแล้วกันอันนี้คือตามสไตล์ที่ผมชอบแล้วก็ตามสไตล์ที่แบบว่าคิดว่าน่าจะทั่วไปที่สุดแล้วนะตั้งแต่ที่จัดมาทั้งหมดนะคิดว่านะน่าจะทั่วไปที่สุดแล้วเพราะว่าบางอาวุธนี่น่าจะมีคนที่ชอบเหมือนกับผมอยู่แล้วนะมันเป็นแบบอาวุธที่ทั่วไปนะผมอย่างเช่นเซอร์เบรัสอย่างเงี้ยยังไงคนก็ต้องชอบอยู่แล้วนะคนที่เล่น Devil May Cry ส่วนใหญ่แน่นอนผมว่าชอบเซอร์เบรัสชัวร์ๆอันนี้ชัวร์ๆเลยผมว่ายังไงคนแม่งก็ชอบเซอร์เบรัสอยู่แล้วนะ <laughs> ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับผมนะก็ใคร ที่เข้ามาดูก็ ฝากนะฝากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่องเปิดใหม่ของผมผมจะพยายามทำที่ดีที่สุดนะผมนะแล้วก็ผมฝากอย่างหนึ่งขอฝากอีกอย่างหนึ่งเลยคือผมได้สร้างเพจแล้วนะผมเป็นเพจชื่อ NEO HUTJIN ใช่ไหมคุณตั้งชื่อว่า NEO HUTJIN ใช่ไหมไม่รู้แต่ผมขึ้นให้ดูแล้วกันฝากติดตามเพจด้วยนะครับจะมีการลงภาพมีมของเกมของอะไรก็ว่าไปลงภาพการแต่งคอร์สผมก็ด้วยนะผมมันเป็นคอร์สมีมอะไรประมาณนี้แบบแต่งมีมตาม ตัวละครในเกมนะส่วนมากก็จะเป็นในเกมอะไรเน้นในเกมครับผมส่วนมากจะ มาทางเกมมากกว่าอนิเมะนะบอกไว้ก่อนผมมาทางเกมมากกว่าอนิเมะแต่อนิเมะก็ดูแหละแต่ว่าอยากทำเป็นแนวเกมมากกว่าผมชอบเป็นแนวเกมนะผมนะประมาณนี้ผมฝากเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องด้วยครับผมใครชอบก็กดไลค์นะไม่ชอบมึงก็กด dislike ไปนะเรื่องของมึงใครจะกดก็กดอะไรไปเพราะว่า <laughs> ไอ้เรื่องไลค์นี่คือ มันแล้วแต่คนที่อยากจะชอบกับคลิปเราใช่ไหมคุณชอบคลิปผมคุณก็กดไลค์คุณไม่ชอบคุณก็กดไลค์ไปคุณหรือว่าคุณไม่ชอบเชี่ยเลยคือมึงก็ไม่ต้องดูคลิปกูไปไกลๆเลยส้นตีนนะขอโทษที่ใช้คำหยาบ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะบ๊ายบายครับผมบาย